สามวิธีคิดให้ชีวิตได้ไปต่อนะคะ จากหนังสือเล่มนี้ Design Sprint ค่ะ ซึ่ง สาม วิธีคิดนี้เนี่ยเนยก็คือคิดเองนะ แล้วเอามา apply กับชีวิตของเรานะคะ จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยนะ ข้อหนึ่งก็คือว่าเราจะต้อง start at the end คืออะไรก็คือเราจะต้องมีภาพความสำเร็จในใจ ใครอยากสำเร็จ ใครอยากเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะต้องมีแบบว่า มีภาพนั้นน่ะนึกออกปะทุกคนลองหลับตาแล้วก็คิดถึงภาพภาพนั้นเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นคนสำเร็จนะ ฉันมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ฉันมีรถมีบ้านในฝันอะไรอย่างเงี้ยอะเมื่อเราเห็นภาพนั้นชัดอะเราก็แค่ลงมือทำเพื่อให้ภาพนั้นน่ะมันเปลี่ยนจากความฝันกลายมาเป็นความจริงนั่นเอง และข้อสองก็คือเรื่องของ map นะ ในบทเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปนี่ map เนี่ยมันคือเดี๋ยวนะเห็นไหมอันนี้ก็คือจุดสตาร์ทและอันนี้คือจุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นตอนที่เราอ่ะเรารู้แล้วใช่ป่ะว่าเมื่อกี้เราอยากไปไหน เราต้องกลับมา reflect ตัวเองด้วยว่าแล้วตอนนี้ฉันอยู่ตรงไหนนะแล้วอีกนานแค่ไหนกว่าฉันจะไปได้ ก็ให้มาลองดีไซน์กระบวนการดูว่าเฮ้ยแล้วฉันจะทำวิธีไหนอ่ะเพื่อให้ฉันจะไปถึงเชียงใหม่ให้ได้อ่ะสมมติตั้งเป้าเป็นอยากไปเชียงใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ และอันที่สามก็คือ ก็คือเรื่องของ อันนี้เขาบอกให้เรา ask expert นะคะเขาบอกว่า nobody knows everything นะคะ ก็คือในโลกใบนี้มันไม่มีใครรู้ทุกอย่างนึกออกปะเรารู้อย่างหนึ่งเพื่อนรู้อย่างหนึ่งคนนั้นเก่งอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องไปถามคนที่เขาเป็น expert ไอ้ตรงเนี้ยมันก็สำคัญมากชีวิตจริงอะเราไม่ใช่แบบอยากรู้อะไรก็ไปถามมั่วถามซั่วแต่เราต้องถามให้ถูกคนและถามคำถามให้มันถูกต้องด้วย เพื่อที่จะได้คำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเป็น สาม วิธีคิดนะที่เอามา apply ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ แล้วก็ชอบคอนเทนต์อาหารสมอง สอง นาทีนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ เนยไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ